เนาะ กำลังเล่าแบบผู้สูงเด็ก รู้มาค่ะ
ถ่ายถ่ายคลิปเนี่ย นะนะถ่ายคลิปเนี่ย
ถ่ายคลิปหนูเห็นเหรอ
อ่า ไม่เห็นหรอกถ่ายตรงนั้นอ่ะ <laughs> เดี๋ยวฉลองยี่สิบสองปี เอ็ม คอท Audio Network เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า อ่า เพื่อชีวิตเพื่อชีวิตเพื่อชีวิตจ้ะเพื่อชีวิตอ่า
เป็นอะไรอ่ะ ก็ กินตับกินตับปะ เรียกอะไรอ่ะ
เฮ้ยชิงช้าสวรรค์ชิงช้าสวรรค์ <laughs> ปีหน้าไปแถวนู้นนะทุกคน ไปแถวพระรามเก้าอสมทพระรามเก้าเผื่อมีงานปีใหม่ นั่งรถเมล์ไปนี่เนี่ย บี ที เอส ไง นะทุกคนเออ นี่ตรงสีเหลืองนี่ติดไฟด้วยนะทุกคนเห็นปะเดี๋ยวซูมให้ดู ว่ามันซูมไม่ได้เนี่ย อ๋อได้แล้วอ่ะเมื่อกี้ไปกดมันเออ ถ่ายขนมด้วยเนี่ย เนี่ย โอ้ไปถึงนู่นเลย สุวินวงศ์ นู่นไปถึงนิมิตใหม่ ดู
เอ๊ะคือเหงา
พงศิษฐ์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 จากพงศิษฐ์ อ่า